เรียนท่านปลัดจังหวัดลำพูนนะคะ ท่านนายอำเภอแม่ทา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมจดทะเบียนสมรสวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สะพานขาวทาชมพูแห่งนี้ เดี๋ยวนี้ดิฉันสวนัทมวลสมค่ะรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการบนเวทีในวันนี้นะคะ พิธีจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ค่ะเนื่องในวันแห่งความรักของอำเภอแม่ทา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูนเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยที่ทำการปกครองอำเภอแม่ทาร่วมกับเทศบาลตำบลทาประดุกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลและกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ ภายใต้โครงการส่งเสริมความมั่นคงในครอบครัว และการสร้างภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนค่ะ หากว่าท่านได้ยินชื่อสะพานขาวทาชมพูไม่ว่าจะเดินทางมาทางรถหรือทางรถไฟก็เป็นที่ทราบแน่แล้วนะคะ ว่าที่นี่คือสถานที่ตั้งของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเป็นสถานที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่